รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน ควิส รู้หรือไม่ว่าอาเซียนเรามีสถานที่ที่ทรงคุณค่า จนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกถึง สามสิบเจ็ด แห่ง แต่มีอยู่ประเทศเดียวเท่านั้นที่ไม่มีมรดกโลกเลย ลองทายสิคะว่าคือประเทศอะไร มาดูประเทศที่มีมรดกโลกมากที่สุดในอาเซียนกันก่อน นั่นก็คือ อินโดนีเซียและเวียดนามค่ะ ซึ่งต่างก็มีถึง แปด แห่ง รองลงมาก็คือฟิลิปปินส์มี หก แห่ง ถัดมาเป็นประเทศไทยเรามี ห้า แห่ง ตามมาด้วยมาเลเซียมี สี่ แห่ง ส่วนกัมพูชาและลาวมีประเทศละ สอง แห่ง ปิดท้ายด้วยสิงคโปร์และเมียนมามีประเทศละ หนึ่ง แห่งค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้แบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ยี่สิบสอง แห่ง มรดกโลกทางธรรมชาติ สิบสาม แห่ง และมรดกโลกแบบผสมอีก สอง แห่ง และแน่นอนว่าประเทศที่ไม่มีมรดกโลกเลยก็คือบรูไนนั่นเองค่ะ
มรดกโลกในอาเซียน ตามข้อมูลของศูนย์มรดกโลกของยูเนสโก ปัจจุบันอาเซียนมีมรดกโลก สี่สิบเอ็ด แห่ง จากประเทศสมาชิก เก้า ประเทศ แบ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ยี่สิบเจ็ด แห่ง มรดกโลกทางธรรมชาติ สิบสาม แห่ง และมรดกโลกแบบผสมผสานอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ประเทศแรกนะคะ ได้แก่ประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาประกอบไปด้วยแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมจำนวน สาม แห่งค่ะ แห่งแรก นครวัด ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สอง เขาพระวิหาร ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สาม ปราสาทสมโบไพกุก แหล่งโบราณคดีแห่งอีสานปุระ ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศอินโดนีเซียประกอบไปด้วยแหล่งมรดกโลก เก้า แห่ง แบ่งเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม ห้า แห่ง และแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติอีก สี่ แห่งค่ะ ทางวัฒนธรรมประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มวัดบุโรพุทโธ ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง กลุ่มวัดปรัมบานัน ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาม แหล่งมนุษย์ยุคแรกเริ่มซังงีรัน ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สี่ ภูมิทัศน์วัฒนธรรมเขตบาหลี ระบบสุบัก หลักการตามปรัชญาไตหิครณะ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่เหมืองถ่านหินอมบิลินแห่งซาวาลุนโต ส่วนในทางธรรมชาตินะคะ มีอีก สี่ แห่งได้แก่ หนึ่ง อุทยานแห่งชาติโคโมโด ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง อุทยานแห่งชาติอุจุงกุลอน ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาม อุทยานแห่งชาติโลเรนซ์ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และมรดกป่าฝนเขตร้อนของเกาะสุมาตรา ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศลาวประกอบไปด้วยแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม จำนวน สาม แห่ง ประกอบไปด้วย หนึ่ง เมืองหลวงพระบาง ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สอง ปราสาทหินวัดภู และสิ่งก่อสร้างใกล้เคียงในแขวงจำปาสัก ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และทุ่งไหหินลาว ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศสิงคโปร์ มีแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม หนึ่ง แห่ง ได้แก่ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยมีแหล่งมรดกโลกจำนวน ห้า แห่ง แบ่งเป็นทางวัฒนธรรม สาม แห่ง ทางธรรมชาติ สอง แห่ง ทางวัฒนธรรมได้แก่ หนึ่ง เมืองประวัติศาสตร์อยุธยา ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาม แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางธรรมชาติได้แก่ หนึ่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศเวียดนาม มีแหล่งมรดกโลกจำนวน แปด แห่ง แบ่งเป็นทางวัฒนธรรม ห้า แห่ง ทางธรรมชาติ สอง แห่ง และแบบผสมผสาน หนึ่ง แห่ง ทางวัฒนธรรม ได้แก่ หนึ่ง หมู่โบราณสถานเมืองเว้ ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สอง เมืองโบราณฮอยอัน ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สาม ปราสาทหมีเซิน ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่ ป้อมปราการจักรพรรดิแห่งทางลอง ฮานอย ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้า ป้อมปราการราชวงศ์โฮ ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางธรรมชาติได้แก่ หนึ่ง อ่าวฮาลอง ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สอง อุทยานแห่งชาติฟองยา แก่บ่าง ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แบบผสมผสาน ได้แก่ แหล่งภูมิทัศน์จ่างอาน ขึ้นทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศมาเลเซียมีแหล่งมรดกโลกทั้งหมด สี่ แห่ง แบ่งเป็นทางวัฒนธรรม สอง แห่ง และทางธรรมชาติอีก สอง แห่งค่ะ มรดกโลกทางด้านวัฒนธรรม ได้แก่ หนึ่ง มะละกาและจอร์จทาวน์ นครประวัติศาสตร์บนช่องแคบมะละกา ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง แหล่งโบราณคดีหุบเขาเลงกอง ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มรดกโลกทางด้านธรรมชาติ ได้แก่ หนึ่ง อุทยานแห่งชาติกุนุมูลู ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สอง อุทยานแห่งชาติคินาบาลู ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศเมียนมา ประกอบด้วยแหล่งมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรม จำนวน สอง แห่ง ได้แก่ กลุ่มเมืองโบราณอาณาจักรพยู ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเมืองพุกาม ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศฟิลิปปินส์มีแหล่งมรดกโลกทั้งหมด หก แห่ง แบ่งเป็นทางวัฒนธรรม สาม แห่ง และทางธรรมชาติอีก สาม แห่ง ทางวัฒนธรรมได้แก่ หนึ่ง โบสถ์บาโรกแห่งฟิลิปปินส์ ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอง นาขั้นบันไดแห่งเทือกเขาฟิลิปปินส์ ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และ สาม เมืองประวัติศาสตร์วีกัน ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทางธรรมชาติได้แก่ หนึ่ง อุทยานธรรมชาติปะการังตุบาตาฮา ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สอง อุทยานแห่งชาติแม่น้ำใต้ดินปูเวโตปรินเซซา ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สาม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทิวเขาฮามิกิตัน ขึ้นทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่าเมื่อกี้วิดีโอที่เราดูเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเปิดโลกท่องเที่ยวอาเซียนอ่ะทีนี้ครูจะถามนะคะ เดี๋ยวให้ตัวแทนตอบเนาะธนภูมิอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ธนภูมิคะอ่าธนภูมิคะเมื่อกี้ประเทศใดในอาเซียนคะที่ไม่มีมรดกโลกอาเซียนทั้งทางวัฒนธรรมและก็ทางธรรมชาติเลย
ประเทศประเทศใดอะไรนะฮะ
ประเทศประเทศใดในอาเซียนหนึ่งประเทศที่ไม่มีมรดกมรดกโลกค่ะที่ไม่ได้เป็นไม่ไม่มีสถานที่ที่เป็นมรดกโลกอาเซียน มีหนึ่งประเทศอ่ะบรูไนดารุสลามนะคะบรูไนดารุสลามโอเคเก่งมากนะคะประเทศในอาเซียนมีทั้งหมดสิบประเทศแต่ประเทศที่ยังไม่มีสถานที่ทางธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสถานที่ทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นหรือว่าได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกนะคะก็คือประเทศบรูไนดารุสลามแต่นอกนั้นประเทศอื่นๆอีกเก้าประเทศในอาเซียนนะจะมีมรดกโลกนะคะซึ่งประเทศที่มีมรดกโลกมากที่สุดมีสองประเทศคือประเทศอะไรคะณรงค์เดชอยู่ไหมคะ
บรูไน
ครับผม
อ่าณรงค์เดชประเทศใดในอาเซียนสองประเทศคะที่มีมรดกโลกทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางธรรมชาติรวมกันมากที่สุด
เวียดนามกับอินโดนีเซียครับ
อ่าเวียดนามกับอินโดนีเซียเก่งมากค่ะมีมีสถานที่ทางอ่าธรรมชาติแล้วก็ทางวัฒนธรรมที่เป็นมรดกโลกกี่แห่งคะในแต่ละประเทศรวมกันประเทศอินโดนีเซียมีมรดกโลกกี่กี่แห่งคะจากวิดีโอเลยเมื่อกี้เนี้ย
สิบป่ะครับ จำไม่ได้
มีแปดแห่งนะคะทั้งทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติแล้วก็แบบผสมผสานรวมกันแปดแห่งแล้วก็ของเวียดนามก็มีแปดแห่งเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นประเทศที่มีมรดกโลกในอาเซียนเยอะมากที่สุดนะคะก็คืออินโดนีเซียกับเวียดนามนะคะประเทศละแปดแห่งนะคะประเทศละแปดแห่งทีนี้ในบทที่สี่เนี่ยบทสุดท้ายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเปิดโลกท่องเที่ยวอาเซียนซึ่งหลักๆแล้วสถานที่ท่องเที่ยวของอาเซียนเนี่ยในเชิงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะคะทีนี้ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับมรดกโลกเนี่ยถ้าเราพูดถึงมรดกโลกนะคะคำว่ามรดกโลกเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสถานที่สถานที่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ภูเขาทะเลทรายนะคะอนุสาวรีย์หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆซึ่งรวมไปถึงเมืองทางวัฒนธรรมเมืองต่างๆที่ได้รับการสร้างมาตั้งแต่ในสมัยประวัติศาสตร์นะคะแล้วแล้วแล้วได้รับการบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นก็จะได้รับการยกย่องให้เป็น มรดกโลกนะคะทางด้านวัฒนธรรมทีเนี้ยใน เรื่องของสัญลักษณ์มรดกโลกนะคะ สัญลักษณ์มรดกโลก ถ้าเราเห็นนะคะ นี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จัตุรัสเลขาคณิต อันนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลขาคณิตนะคะ อยู่เชื่อมอยู่ภายในวงกลมเห็นไหมคะ วงกลมล้อมรอบด้วยวงกลม แล้วก็จะมีอักษรสามภาษาคือภาษาอังกฤษ World Heritage นะคะ ที่แปลว่ามรดกโลก แล้วก็มีภาษาสเปนนะคะ ภาษาสเปน แล้วก็มีภาษาฝรั่งเศส เป็นการสื่อถึงเปรียบเสมือนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็ภายในวงกลมมันก็จะหล่อหลอมตัวแทนของธรรมชาตินะคะ เป็นมรดกทางธรรมชาติ แล้วก็ล้อมรอบด้วยภาษาต่างๆ ซึ่งอยู่ทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสื่อถึงว่ามรดกโลกเนี่ยก็จะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากมวลมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาเลยนะคะ ที่จะอนุรักษ์เอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม สถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม แล้วก็สถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ทางท่องเที่ยวธรรมชาติไว้ไว้ด้วยกันนะคะ คือด้วยความที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันก็จะเป็นเป็นทั้งสิ่งที่แสดงออกสื่อถึงทางด้านวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็รวมทั้งสถานที่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็หล่อล้อมหล่อหล่อล้อมให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินะคะ อันนี้มันในอักษรมรดกโลกก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาสากลอยู่แล้วนะคะ ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศส อันนี้ก็จะล้อมรอบด้วยสามภาษา เป็นการสื่อถึงการที่มวลมนุษยชาติทุกชาติทุกภาษาก็จะร่วมกันอนุรักษ์ปกป้องมรดกโลกไว้ด้วยความร่วมมือร่วมใจนะคะ ทีนี้มรดกโลกจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือมรดกทางวัฒนธรรม ภาษาอังกฤษคือ cultural heritage กับมรดกทางธรรมชาตินะคะ ภาษาอังกฤษคือ natural heritage คำว่ามรดกทางวัฒนธรรมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคือทางวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมนี่คือเป็นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นพูดได้ง่าย แล้วก็สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ ส่วนใหญ่ด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ สถานที่ที่สำคัญ แล้วก็มีรูปภาพสถาปัตยกรรมที่เป็นกรอบแนวคิดความเชื่อมาตั้งแต่ในสมัยอดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันอย่างเช่นถ้าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย แล้วก็นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา แล้วก็เมืองโบราณนะคะ แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงต่างๆเหล่านี้ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงมรดกทางด้านวัฒนธรรมความเป็นอยู่วิถีชีวิตที่มีมาตั้งแต่ในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ก็จะมีมรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศในอาเซียนนะคะ ส่วนมรดกทางธรรมชาติภาษาอังกฤษก็คือ natural heritage อันนี้จะเป็นคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น ใน อินโดนีเซียนะคะมรดกทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นที่บาหลีนะคะที่จะมีภูมิทัศน์วัฒนธรรมเขตบาหลีต่างๆที่สะท้อนความเชื่อนะคะชาวฮินดูต่างๆนี้แล้วก็จะมีสถานที่ที่อยู่ที่เวียดนามนะคะอ่าวฮาลองเบย์ต่างๆซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะมรดกโลกทีนี้เราไปดูประเทศแรกนะคะประเทศกัมพูชาเมืองอ่าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะก็คือเมืองพระนครนะคะเมืองพระนครหรือว่าเมืองอังกอร์อันนี้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเขมรในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า นะคะคือในสมัยอดีตเลยในสมัยประวัติศาสตร์ของกัมพูชาโดยเมืองพระนครหรือว่าเมืองอังกอร์เนี่ยมีพื้นที่มากกว่า สี่ร้อย ตารางกิโลเมตรนะคะแล้วก็มีโบราณสถานที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นนครวัดนครธมปราสาทบายนนะคะแล้วก็จะมีเทวาลัยปราสาทหินมากกว่าหนึ่งร้อยแห่งนะคะที่อยู่ภายในสถานที่ตั้งของเมืองพระนครเนี่ยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดเสียมราฐนะคะประเทศกัมพูชาโดยที่เมืองเมืองพระนครเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นเลยของกัมพูชาถ้าเกิดว่าได้ได้ไปท่องเที่ยวที่กัมพูชาจะต้องไปที่เมืองพระนครหรือว่านครวัดนครธมนะคะอยู่ที่เสียมราฐประเทศกัมพูชานะคะและนอกจากนี้กัมพูชาก็ถือได้ว่ายังมีมรดกทางวัฒนธรรมอย่างเช่นปราสาทเขาพระวิหารนะคะอันนี้เป็นโบราณสถานกลุ่มปราสาทหินที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีนะคะสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะนะคะซึ่งเป็นความเชื่อในเรื่องของพราหมณ์ฮินดูนะคะสถานที่ตั้งนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชาแต่ว่าเขาพระวิหารปราสาทพระวิหารก็อย่างที่เราฟังข่าวนะคะในสมัยอดีตก็มีในเรื่องของปัญหากรณีของเขาพระวิหารระหว่างไทยกัมพูชานะคะแต่ว่า กัมพูชานะก็คือได้สิทธิ์แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะเขาพระวิหารตั้งอยู่ที่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชานะคะและยังมีสถานที่ที่เป็นมรดกทางด้านวัฒนธรรมอีกอันนึงนะคะก็คือเขตปราสาทซมโบไพรกุกนะคะอันนี้จะเป็นแหล่งโบราณคดีแห่งแห่งอีสานปุระก็คืออาณาจักรอีสานปุระในสมัย ในสมัยอาณาจักรประวัติศาสตร์ของเขมรค่ะคือในอดีตนี่เมืองอีสานปุระนี่เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเจนละแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสองจะมีโบราณสถานที่สำคัญนะคะที่ตั้งอยู่ในแหล่งโบราณคดีแห่งอีสานปุระไม่ว่าจะเป็นกำแพงเมืองกลุ่มปราสาทซมโบไพรกุกนะคะสถานที่ตั้งนะคะอยู่ที่จังหวัดกำปงธมนะคะประเทศกัมพูชาซึ่งแหล่งโบราณคดีแห่งอีสานปุระนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ สี่ปีที่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วกัมพูชาก็จะมีมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่หลักๆเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองพระนครหรือนครวัดนครธม ปราสาทเขาพระวิหาร เขตปราสาทสมโบไพรกุกนะคะอ่ะต่อไปไปดูอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประเทศในอาเซียนที่มีมรดกโลกมากที่สุดนะคะ มีทั้งหมด แปด แห่ง แต่ครูก็จะยกตัวอย่างให้ดูที่สำคัญสำคัญนะคะ อย่างกลุ่มวัดบูโรพุทโธ หรือว่าภาษาของอินโดนีเซียก็คือบูโรดูบูโรบูดูนะคะ อันนี้เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่เลยในพระพุทธศาสนามหายานนะคะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะคะ โดยกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไสเลน ซึ่งเป็นราชวงศ์ของประวัติศาสตร์ในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งกลุ่มวัดบุโรพุทโธเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมและก็ประและก็ประติมากรรมนะคะ ที่ได้รับการแกะสลักแล้วก็จัดวางอย่างงดงามลงตัวนะคะซึ่งมีความหมายในเชิงของการแสดงเห็นการบูชาพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะมหาที่ตั้งของกลุ่มวัดบุโรพุทโธเนี่ยจะอยู่ที่เมืองมาเกลังนะคะ จังหวัดชวากลางนะคะ ประเทศอินโดนีเซียอยู่ที่เกาะชวาค่ะ แล้วกลุ่มวัดบุโรพุทโธนี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และนอกจากนี้นะคะ ในอินโดนีเซียยังมีมรดกทางวัฒนธรรมอีกอันนึงก็คือกลุ่มวัดปารัมบานันนะคะ กลุ่มวัดปารัมบานันเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองยอกยาการ์ตานะคะ อยู่ที่จังหวัดชวากลางประเทศอินโดนีเซียก็คือเกาะชวานะคะ กลุ่มวัดปารัมบานันเนี่ยจะมีความสำคัญในฐานะที่เป็นวัดในศาสนาฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็กลุ่มวัดปรามบานันเนี่ยจะเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูใช่ไหมคะ ที่มีความสำคัญตั้งแต่ในสมัยพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ สร้างขึ้นเพื่อถวายเทพเจ้าสูงสุด สาม องค์นะคะ ปราสาทเนี่ยจะมีเขาเรียกอะไร มีพระประธานที่อยู่หลังคา แล้วก็สร้างถวายพระศิวะนะคะ ส่วนด้านหลังทางด้านทิศเหนือนี่จะสร้างถวายพระวิษณุ แล้วก็ด้านทิศใต้สร้างถวายพระพรหม ก็คือบูชาเทพเจ้าสามองค์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือพระศิวะพระวิษณุแล้วก็พระพรหมนะคะ พระพรหม กลุ่มวัดปรมานัมเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูอธิบายถึง อินโดนีเซียนะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อคาบหน้านะคะ